วิถีคนบ้านๆ แบบพอเพียง นำเสนอเนื้อหา และเรียบเรียง ความพอเพียง สู่ผู้ฟัง ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมา พูดคุยกันในหัวข้อเรื่องการดูแล กบ หน้าหนาวนะครับ ในบ่อดิน ว่ามีวิธีการดูแลยังไงบ้างนะครับ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยอากาศมันก็เปลี่ยนนะครับ อากาศก็เริ่มเย็น นะครับ การปรับตัว นะครับของกบก็เช่นกันนะครับ หลายท่านนะครับในช่วงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเก็บกบ นะครับไว้ ไว้เพาะนะครับ ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ นะครับ ก็เก็บไว้เพาะช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ วิธีการเก็บกบนั้นนะครับ ก็ จะนำกบพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมาลงไว้ในบ่อดิน นะครับ เพื่อที่จะให้กบนะครับเข้าไปอยู่ในใต้ดินนะครับ หรือที่เราเรียกว่ากบจำศีลนั่นเอง หรือว่า อาจจะใช้กระเบื้องเก่านะครับ เอามาวางวางนะครับ ให้กบไปเข้าไปซ่อนตัวสลับกับมีฟางนะครับ เพื่อให้กบได้เข้าไปซ่อนตัว หรืออีกวิธีหนึ่งอาจจะใช้ฟางนะครับ ที่หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เอามาโรยๆนะครับ เอามาวางไว้นะครับ ในบ่อดินนะครับ แล้วก็ให้กบเข้าไปซ่อนตัว ครับ แล้วฟางก็จะเปื่อยยุ่ยนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะมาเป็นอาหารให้กบ หรือว่า ก็จะมีไส้เดือนเข้ามากินฟาง นะครับ ก็เป็นการเพิ่มอาหาร โดยวิธีธรรมชาตินั่นเองนะครับ ถามว่าในการ ดูแลกบในบ่อดินช่วงหน้าหนาว เนี่ยมีการสูญเสียไหมก็มีการสูญเสียนะครับ ตัวไหนที่มันอ่อนแอหรือว่าไม่แข็งแรง หรือว่ามีภูมิคุ้มกันน้อย หรือว่าปรับสภาพไม่ทัน นะครับ ก็จะมีการตาย มาบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ อาจจะมีสูญเสีย นะครับ แต่เราจะทำยังไงให้สูญเสียน้อยที่สุดนะครับ ก็คือ นี่แหละครับก็เป็นพฤติกรรมของกบ นะครับ แต่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ หากเรา นะครับ จะมีแหล่งน้ำให้เขาในช่วงหน้าหนาวเนี่ย นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำในบ่อดิน นะครับ เราก็ควรเปลี่ยนในช่วงที่ อากาศ มีความอบอุ่นนะครับ หรือว่าช่วงอากาศร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำในช่วงเช้า หรือว่าช่วงเย็นอากาศก็จะหนาวจัดนะครับ พอถ้าหนาวแล้วก็จะทำให้ กบเนี่ย นอกน้ำได้นะครับ หรือว่าปรับสภาพไม่ทันนะครับกล้ามเนื้ออาจจะเกร็ง นะครับ ก็เกิดการสูญเสียได้เช่นกัน นี่แหละครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับในเรื่องของการเข้าใจ ของพฤติกรรมของกบ นะครับ นะครับในช่วงนี้นะครับผมก็จะปล่อย นะครับปล่อยน้ำนะครับลงในบ่อดิน ในช่วงนี้น้ำก็จะแห้งง่ายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ บ่อยางนะครับหรือว่าบ่อพลาสติกนะครับก็จะเป็นบ่อดินล้วนๆเลย นะครับก็ขุดเป็นร่องน้ำนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำ ให้กบเข้ามาเล่นน้ำนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับแล้วก็ ให้อาหารนะครับ วิธีการให้อาหารเราก็จะ ไว้ใน ภาชนะก็ได้นะครับเอาอาหารวางไว้ที่ภาชนะ นะครับ ก็ได้หรือว่าเราจะปล่อยน้ำนะครับ ในช่วงอากาศอบอุ่นนะครับแล้วก็ เอาอาหาร ให้กบกินนะครับช่วง สักประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงพวกนี้ นะครับหรือเที่ยงช่วงนี้นะครับ ให้กบ ได้มากินอาหาร นะครับ เพราะกบช่วงนี้จะกินอาหารได้น้อยนะครับ คือเขาหน้าหนาวเนาะเขาก็จะไม่ค่อยมากินอาหารเท่าไหร่ อ่าเขาจะออกมากินช่วงเที่ยงๆนะครับ กลางคืนก็ ธรรมดากบเขาออกหากินตอนกลางคืนเนาะช่วงหน้าหนาว อ่ายกเว้นเขาหิวจริงๆเขาถึงจะออกมานะครับ อ่า จากประสบการณ์ในการเลี้ยงก็คือจะให้เป็นกลางวันนะครับ นี่นะครับก็เป็นการ เลี้ยงกบ นะครับ ในบ่อดินในช่วงหน้าหนาวนะครับ สำหรับท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป นะครับหรือว่ามีอะไรดีๆ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ ครับ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องของพวกเราทุกคนเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กัน หากคุณเป็นคนวิถีพอเพียง เราคือเพื่อนกันครับ ก็มาแชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับเพื่อที่พวกเรานะครับหรือเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับที่มาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันในช่องนี้ นะครับจะได้ มีประสบการณ์ร่วมกัน มีการพัฒนาในการเลี้ยงกบในช่วงหน้าหนาว นะครับให้ ลดต้นทุนให้กบได้ มีอาหาร กินที่ ลดต้นทุนและสามารถ ลดอัตราการตายของกบในช่วงหน้าหนาวได้นะครับแล้วก็มีอาหารนะครับให้เราบริโภค ทุกฤดูกาลนะครับไม่ว่าจะกินหรือขาย นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับบางทีหลายท่านอาจจะเจอประสบการณ์ดีๆ นะครับเพราะว่าการเรียนรู้นะครับไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ เราก็มาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับกบก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดเลยทีเดียว นะครับหากท่านใดเพาะนอกฤดูได้นะครับผมมั่นใจว่าตลาดรองรับได้แน่นอน นะครับเราก็มาช่วยกันนะครับในหลายพื้นที่เนาะ เอฟ ซี ไม่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันดู นะครับ ของผมก็มีอะไรดีๆก็จะเข้ามาแลกเปลี่ยนไม่ว่า การเลี้ยงกบที่ประสบความสำเร็จหรือว่าประสบการณ์ที่เคยล้มเหลวมานะครับผมก็จะ มาแลกเปลี่ยนมาปรับใช้แล้วก็ มาพูดคุยในวิธีการแก้ไข นะครับเพราะว่าอยู่ๆก็จะสำเร็จเลยเนี่ยก็ เป็นไปได้ยากครับ ของผมก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันก็เจอปัญหาเจออุปสรรคเหมือนกันนะครับก็พยายามปรับแก้ไข นะครับจนได้มีการเลี้ยงกบ ในทุกวันนี้นะครับ ทำให้เรามีประสบการณ์นะครับก็คือการลงมือทำครับยังไงก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ